ไปไปเขามาตรฐานอยู่แล้วมันนะโอ้ยแฟนคลับก็ได้เนาะมากกัดมากกัดศิลปินให้ เขาจะแบ่งกันสองคนว่าก็สิแบ่งกันสองคนเดินเดินไปไหนก็เดินไปด้วยกันดี ชอบความเป็นธรรมชาติทั้งคู่ใช่ พี่น้องเขาสิบอกว่าเขาจะจะบอกทุกคนว่ามีคนรักก็ต้องมีคนชังแต่เราจงโฟกัสเฉพาะคนที่ชอบเพราะมันจะเป็นพลังบวกให้กับชีวิตของเราที่ จะสร้างผลงานต่อๆไปให้กับแฟนคลับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สิ่งไหนที่มันเป็นพลังลบอ่ะเรามองเราฟังได้เรารับฟังเพื่อที่จะ พัฒนาตัวเองแต่เราอย่าเก็บมาคิดให้มันมากเกินไปมันจะทำให้เราดาวลงโดยที่ไม่รู้ตัว อันนี้ฝากไว้นะคะ ที่จริงอ่ะมันก็มีคนตินะเมื่อคืนน่ะแต่เราก็ฟังว่ามันพลาดตรงไหนอะไรไงแล้วก็จะมา มาอ่าเติมเต็มเราเองเราจงทำตัวเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วทุกคนมันจะทำให้เราอ่ะเก่ง ถ้าเราเนี่ยอยู่ในสังคมที่แบบโดนบูลลี่มาแล้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราเราจะรู้แนวคิดจริงๆนะอันนี้น้องอาร์มไม่ได้มาสอนใครเลยน้องอาร์มแบบพูดให้เห็นแนวคิดว่าเราต้องคิดประมาณนี้นะเราถึงจะอยู่ในวงการอะไรอย่างนี้ได้ พูดดีมากขอบคุณค่ะถูกใจหลายๆเด้อใช่เพราะฉะนั้นนะคะแฟนคลับนุกปายทุกคนถ้ารักนุกปายก็รักต่อไปค่ะ ทั้งใจไปเลยไม่ต้องไปเผื่อใจแล้วเพราะเขาน่ารัก แม่หนึ่งพันสี่ร้อยคนน่ะ ใช่
เพจอะไรนะเพจอะไรนะ
หนึ่งพันแล้วนะแม่
เพจอะไรนะชื่ออะไรนะ
ขอบคุณค่ะ
ชื่อเพจว่าอะไร
อาร์มฮักขอนแก่นค่ะฝากเลยนะคะ ปังไม่ไหวขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ พี่น่ารักขอบคุณค่ะน่ารักจังเลยเดี๋ยวน้องอาร์มต้องขอตัวไปทำงานก่อนนะคะทุกคนนะคะเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์เย็นนี้เราจะมาไลฟ์ใหม่แล้วก็จะอัพคลิปพี่ปายให้ทุกคนแฟนคลับทุกคนแบบได้แบบ กัดปากกัดฟัน ค่ะขอบคุณค่ะน้องอาร์มใช่ที่จริงน้องอาร์มเป็นคนตลกนะเป็นคนบ้าๆบอๆอ่ะ